เมื่อไม่นานมานี้เพจ Royal World Thailand ได้โพสต์ถึงเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีที่จวบจนเวลานี้ที่แม้ไม่เห็นตัวแต่ก็ยังเป็นที่ถูกพูดถึงอยู่เสมอจากประชาชนทั่วล่าประชาชนยังคงแอบคอยติดตามต่อไป เมื่อเดือนที่ผ่านมาราชสำนักไทยมีการประกอบพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีตามวัดพระอารามหลวงต่างๆทั่วกรุงเทพมหานครและจังหวัดสำคัญอื่นๆ โดยประชาชนชาวไทยได้รับทราบหมายกำหนดการล่วงหน้าซึ่งมีการเผยแพร่ก่อนการเสด็จพระราชดำเนินอยู่แล้วว่ามีพระองค์ใดเสด็จพระราชดำเนินหรือเสด็จไปที่ใดบ้างทั้งนี้มีเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีอยู่ในลำดับสุดท้ายในฐานะผู้แทนพระองค์ในการพระราชพิธีนี้ในช่วงการเริ่มพระราชพิธีนั้นเป็นที่ทราบกันดีว่าช่วงต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมามีเหตุโศกนาฏกรรม ที่จังหวัดหนองบัวลำพูหน่วยราชการในพระองค์ได้เผยแพร่คลิปวิดีโอของเจ้าคุณพระสินีนาถร่วมกับเหล่าข้าราชบริพารในการจุดเทียนแสดงความอาลัยเป็นข้อความและสัญลักษณ์ต่างๆส่งตรงมาจากประเทศเยอรมนีจึงเป็นที่แน่นอนและทราบโดยทั่วกันว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาท่านเจ้าคุณพระได้ทรงพำนักอยู่ในเขตพระราชฐานส่วนพระองค์ในต่างประเทศจากที่มีการคาดเดาไปต่างๆนานาถึงการที่ทรงหายจากสื่อเป็นเวลาเกือบปี อย่างไรก็ตามเมื่อใกล้ถึงหมายกำหนดการของท่านเจ้าคุณพระ ประชาชนที่รักและต่างตั้งตารอคอยที่จะได้เห็นท่านออกสื่ออีกครั้งแต่กลับมีการเปลี่ยนหมายกำหนดการฉับพลันจากเดิมมีหมายของเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีถูกเปลี่ยนเป็นสมเด็จเจ้าฟ้ากรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดา และเป็นที่ทราบโดยทั่วกันตามสังคมออนไลน์ทำเอาหลายคนบ่นว่าแอบเสียดาย อย่างไรก็ตามเพื่อให้หายความคิดถึงช่องของเราได้นำพระฉายาลักษณ์